สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ่น้อยน้องอุ๋งอิงครับ ครับพี่น้องเข้ามาให้อาหาร กบอาหารปลากันครับ เรามาตามติดชีวิตปลาลูกคอกครับ เนี่ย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 เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ จากสีแดงตอนนี้กลายเป็นสี ไอออกสีขาวแล้วครับเนี่ยแม่เพิ่นไล่แม่เพิ่นไล่กินปลาหน่อยอยู่ คือถ้ามีปลาหน่อยมาวนแม่เพิ่นสิไล่ชาร์จเลยครับ นี่ นี่ ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มอยู่พี่น้องนะ คือปลาลูกคอกครับ ตอนแรกๆเพิ่นก็สิร่วมกลุ่มกันเป็นกลุ่มน้อยๆขึ้นหม้องใดก็สิขึ้นใกล้ๆกันนะตอนนี้เริ่มกระจายแล้วครับพี่น้อง นี่ ปูน ปูนอยู่ อยู่ไอ้ ข้างกระชังเลยล่ะครับพี่ กลุ่มขยายออกมาฮอดพี่เลยครับ เดี๋ยวเราสิให้ปลาในกระชังก่อน เพิ่นพี่น้อง ปูน บ่ธรรมดาครับ ปลาทับทิมกับตัวใหญ่เหรอ แต่ว่าบ่ทันปล่อยครับเพราะมันมีปลาลูกคอก แม่ปลาลูกคอกมันหายครับ แล้วมันสิไล่กินปลาพวกนี้หมด นะ ปลาในกระชังเราจะให้ประมาณนี้ครับ ปลาปลานิ่นก็ยังหลอดอยู่เป็นบางโต้พี่น้อง แต่ว่าตายเกือบหมดละปลานิ่นนะ ครับ ต้องหว่านกระจายกระจายเพราะว่าบางโตมันตัวน้อยมันบ่กล้าเข้ามากินนำหมู่ นะครับ แล้วก็ก็สิมาให้ อาหารปลา ปลาบ่อครับอันนี้ อาหารกบไว้ที่หลังครับต้องให้อาหารปลาก่อนเพิ่นสิได้ อิ่มก่อนน่ะนะเพิ่นสิบ่ได้มาแย่งอาหารกบ เนี่ยหว่านทางนี้ก่อนโดถอย เวลาให้อาหารปลานี่โดมักแล่นมา ปวด แม่ปลาคอ แม่ปลาคอไล่นำปลาหน่อยอยู่พุ่น โอ้ยมันอยู่มันออกมาอยู่พี่พี่น้องมันบ่กล้าไปอยู่พุ่น ปกติมันสิอยู่แถวใต้โคกขามในป่า นี่ รอบนี้ออกมาพี่เพราะว่าปลาคออยู่หั่น ปลาลูกคอกมันอยู่หัน ครับ ไอ้เต้าไอ้เต้าดุกดิกดุกดิกเบิง นั่งแนมครับ บ่มีหยังดอกนั่งแนมซื่อๆนี่แหละ ไปเดี๋ยวจะพาไปเบิง มีคนถามมาครับว่า ปลาลูกคอกใหญ่หรอบ่พุ่นนะ ปลาลูกคอกเพิ่งมีได้จักมื้อเองครับตั้งแต่มื้อพ่อลุงมานั่นคืนแรก มื้อแรกที่มันแตกออกมาก็คือมื้อพ่อลุงมาครับ แตกออกมาเป็นเป็นคอก เป็นลูกคอกอะนะ นี่อีกหม่องหนึ่งคือ ที่ป้าอยู่หลายครับคือก้อบัวก้อนี่ เบิ่งครับ ที่มันอยู่หลายบ่แม่นหยังเด้ บัดเวลาฝนตกเนี่ยมันสิทาขึ้นมุมนี่นะ <laughs> มันก็เลยมาอ้อกันอยู่นี่ นะครับ ปาด เบิ่งทีละพี่น้อง โอ้ย เป็นกินเหยื่อยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำเลย ช่างไฟ ช่างไฟมา อืม ได้สาย ได้สายได้ทอมาเพิ่มเติมครับ สร้างไฟเพิ่น หลังจากยิงฝ้ายิงหยังแล้วเพิ่นก็มาเติม ไฟเพิ่นต่อครับ อ๋อ ตรงนี้กินจนแป้นเลย เอา กินให้อิ่มละ กินอิ่มแล้วก็อวยพร กินอิ่มนอนอุ่น อวยพรให้มีโชคมีลาภได้บาทนี้เบิ่งโด เฮ้ยมันสิเบียดกันตกน้ำวะ บัดนี้เราก็สิให้อาหารกบครับ เบิ่งนั่งถากินแล้ว เบิ่งพี่น้อง เบิ่งแต่ละโต นะครับ เอ็ดเป็ดอาดปาดเลย โดวะอือ เต็มคำแห้งโดวะ <laughs> โดวะคือเต็มคำแท้โดวะ เบิกน้อยๆเบิกน้อยๆอิ่งอิ่งเลยทางนั้น อือ เอา เอา ขากันแล้ว ขากันแล้วขากันแล้ว เมืองพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ป้านปะใน ปะในคือใหญ่เร็วแท้ ปูด ปะในขึ้นมากินลงหนึ่งพี่น้อง สีสม ใหญ่เร็วขนาด ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ้น้อยนงหญิงครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานรถตู้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านเนาะครับพี่น้องเนาะ ฝากเบิ่งโฆษณาครับบ่กดข้ามโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ